อากาศสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะทุกคน คือวันนี้เราจะมาแจ้งว่า คือช่วงกลางกลางเดือนเราอาจจะหายไปนั่นเองนะคะ ทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราติดการบ้านเยอะมาก การบ้านเป็นกองประมาณเท่านี้อ่ะ สมมุติว่านี่คือการบ้านนะการบ้านก็จะกองยาวเท่านี้ ขึ้นไปเลยอ่านั่นน่ะนั่นแหละคือการบ้านท่านผู้ชมหืมแบบว่าโคตรเยอะมาก เยอะแบบว่าทำอะไรไม่ทันเลยจริงๆตั้งแต่คลิปที่กำลังจะลงล่าสุดกันด้วยก็เถอะนะ แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะแบบว่าโคตรเยอะมากเลยตอนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องรีบไปปั่นแล้วนะคะ ทุกคนหืมใครที่แบบ <laughs> ติดงานบ้านเหมือนกันนี่ก็สู้ๆนะคะ ก็ทำให้เสร็จแล้วก็ค่อยมาอันนี้ก็ได้หรือทำอะไรให้มันง่ายก็ทำง่ายง่ายๆก่อนแล้วก็ค่อยมานั่นแหละแบบว่ามีติดปัญหาเหมือนกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะรีบไปทำการบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปละโอเคเรามาแจ้งแค่นี้เดี๋ยวอาจจะประมาณเกือบปลายเดือนเราอาจจะลงคลิปต่อนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวรอคลิปใหม่ได้เลยนะ